ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะผมแอดขอฝากร้านเติมเกมไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Honkai Star Rail ครับตอนนี้ร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับมีรับเติมเกม Honkai Star Rail เรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็ขึ้นให้ตามภาพเลยนะครับแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าคุณจะไป add ไลน์ที่เติมไวจัดก็ได้นะครับใช้แค่ UID เท่านั้นนะครับในการเติมนะครับผม สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับผมก่อนอื่นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทีม MonoQuantum นะครับอันนี้จริงๆแล้วเป็นทีมที่แอดเนี่ยเตรียมตัว ทำไว้ตั้งแต่เริ่มเล่นละคือทีม MonoQuantum เนาะซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครสามารถทำได้เนี่ยคุณบอกไว้เลยนะว่าทีมนี้คุณปั้นแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับแต่ core หลักของทีมนี้จะต้องมี Silverwolf นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มี Silverwolf เนี่ย มันสามารถเล่น4ควอนตัมได้แหละครับแต่มันไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Silverwolf เนี่ยมันทำให้แบบ ทีมเนี้ยเก่งขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมเป็นไม่ว่าจะลง Chaos ตีบอสนี่คือ ส่วนใหญ่แล้วเป็น auto ด้วยครับเซเล่เนี่ยยังมีตัวแทนอยู่บ้างนะครับอย่างที่ รู้กันทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเซเล่เนี่ย คุณใช้ฉิงเว่ยแทนได้นะครับผม ซึ่งฉิงเว่ยก็เป็นตัว damage ที่ดีเหมือนกันแค่ใช้แต้มเยอะไปหน่อยนึงนะฮะไม่หน่อยหรอกบางทีดวงกาชาไม่ดีก็อาจจะใช้แต้มหมดเลยก็ได้นะ แล้วก็ตัวของลิงครับลิงเองก็เป็นตัว healer ที่ดีครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ก็จะมีตัว support ควอนตัมเข้ามาใหม่อีกนะครับก็อาจจะถอดลิงก์ได้หรือว่าถอดเป็น ผู้ส่วนได้นะครับแล้วแต่ว่าใครอยากถอดอะไรแต่ว่าถ้าเป็นของแอดก็น่าจะถอดลิงก์แหละเพราะว่าผู้ส่วนแอดปั้นมาค่อนข้างจะแน่นอยู่ นะครับประมาณนี้ทีนี้ จะมาให้ดูว่า ทีมนี้เนี่ยลง Chaos 10เนี่ยเป็นยังไงบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่ทีม meta ที่แบบแรงที่สุดดีที่สุดนะครับแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ก็เก่งมากๆแล้วนะครับ อยู่ใน Chaos แล้วอธิบาย buff รอบนี้กันก่อนนะครับ buff รอบนี้เนี่ยมันจะอัญเชิญตัวหมูออกมาทุก turn เนี่ย turn ละ1ตัว นะครับซึ่งไอหมูนี่เนี่ยมันจะบางกว่าปกติทุกคนก็คือคุณตีแมลงนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันตายเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเปราะบางนะครับแล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา2 turn ซึ่งซ้อนทับได้2ครั้งนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่ามีหมู2ตัวนะครับ มันจะติด 60% ถ้าคุณฆ่ามันได้นะประมาณนี้ ทีนี้ เราไปลุยกันเลยฮะ
紳士継承よ。低血糖に注意。天木不破。100%弱点撃破。行く先は淵の水。
จริงๆจะบอทก็ได้นะแต่ว่า อันนี้จะให้ดูว่าเวลามัน auto เนี่ยมันเก่งขนาดไหนแล้วกันนะสำหรับทีมนี้นะ
ガツンとくるやつでいこう。へえ。
2倍速ってこんなもん？
เอาจริงทุกคนด้วยความที่มันเป็น4ควอนตัมอะเวลาซินวูแปะธาตุอะยังไงซักก็โดนควอนตัมแน่ๆครับ
虫に刺され。陰陽転換。
เนี่ย ประมาณนี้เลยครับ เอาจริงคือเอาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ปล่อยให้มันเล่นเองอะมันจะช้านะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอดเล่นดีกว่า
へえ、リポップした。
ตรงนี้ เดี๋ยวจะเป็น turn ของเซเล่ใช่ไหม เพราะนั้นเราจะ debuff ตรงนี้ไปก่อน
記録開始。
เคาะ
しつこい。
เซเล่เนี่ย เอาหมูทีเดียวตายนะ
いや、
ulti
あの世に送ってやる。
ไว้ได้ตรงนี้ skill ก่อนได้
楽にしてあげる。
ดู damage นะ
蝶と共に散れ、スターレイファント
ตูมแสน
ム。湘南に過ぎないわ。不利などない。
ตีไปเก็บ stack
陰陽転換。うっとうしいわね。
โอ้พลังงานไม่พอนิดเดียวเอง เรียบร้อยตายไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่เก็บพวกลูกน้องก็ไม่ยากแล้ว เอาไม่ตายเหรอวะ คำนวณ damage ผิด
楽にしてあげる。蝶と共に散れ、
ก็ ulti ไปเลยแล้วกัน
スターレイファントム。あの世に送ってやる。
ตรงนี้ฟันหมู
方眼を持ってみるべし。私を楽しませてくれる？
ฟูก็ตีไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ ไม่อยากจะรีบมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีพลังงานใช้
有無相通ずる。
เอาบัฟก่อน
あの世に送ってやる。楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。
เรียบร้อย เว็บที่2ครับ แน่นอนว่ามีประจำตัวฟูสวนนะ มันก็เลยฮิวเลือดด้วยนะ
湘南に過ぎないわ。
เดี๋ยวเป็น turn ของฟูเนาะ แล้วก็ buff มากระพริบแล้วนะฮะ อาจจะต้อง ตีธรรมดา แล้วก็
そうよ、一体。
ulti ไปเลย
な。へえ、リポップした。ガツンとくるやつでいこう。
แ
バトル体験を改善しないと。
ปะท่าตัวนี้เอาไว้เนาะ แต่ว่าเราจะลดพลังป้องกันตัวนี้นะครับ
2 倍速ってこんなもん？
จะลดพลังป้องกันตัวอัศวินเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บตัวอัศวินก่อน ตัว ดันซูนี้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เคาะ ฟันหมูก่อน
あの世に送ってやる。
แล้วก็ฟันอัศวิน ปรับ
不利などない。
เดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ย มอนมันจะปล่อย debuff สาบหินใส่เรา
私を楽しませてくれる？
เราต้องล้างนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะเก็บ ulti ลิงเอาไว้ เคาะ ได้4แตกประมาณ 42,000 ใช้ได้อยู่นะ
陰陽転換。しっかり。
ฟันหมูก่อนแล้วกัน
いや、楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
แล้วก็ ulti ใส่ ไปอย่าง100,000
あの世に送ってやる。
ตายซะ
え？
เรียบร้อย พอโดนสาบหินก็ล้างเลยครับ
手段を選ばない。海に相通ずる
เนี่ย
良作だわ。
ยังไม่กระพริบเนาะ ก็ตีไปก่อน
へえ、リポップした。
อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนธาตุหมดแล้วครับ ก็เลยแปะใหม่อีกทีแล้วกัน เคาะไป
湘南に過ぎないわ。
คุณจะเห็นว่าตี้มันเอาอยู่นะ
占いそうよ、一体。
เนี่ยแล้วก็อันติ
人事。
น้องฟูต่อนะ เนี่ย โคตรอมตะนะทีมเนี้ย ตี
バトル体験は
แล้วก็เบรกไปเลย
2 倍速ってこんなもん。
เคาะครับ
うっとうしいわね。
เซเล่ฟันหมูก่อนเสมอเนาะ จะได้เก็บบัฟไปด้วยนะ
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
ฟันไป ไอ้ยัง
私を楽しませてくれ。
น่าจะตายนะ โอเค จบแล้วประมาณ6 turn นะบอทก็ประมาณ6 turn นี่แหละครับ เล่นมือก็อาจจะเร็วกว่าสัก turn 2 turn อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นมาตั้งแต่แรกนะ บอกเลยว่า MonoQuantum เนี่ยตอนนี้ยังไม่เป็น meta ก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วย คุณภาพของมันแล้วเนี่ย มันแทบจะไปได้ทุกที่เลยครับ อย่างที่แอดเปิด footage ได้ทุกคนดูก็คือ อันนี้จะเป็นโลกสูงสุดแล้วเป็นความยากสูงสุดของแต่ละ dungeon แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นมาลงแมลงหรือว่าจะเป็นบอสโลกก็ตาม auto เล่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นมือก็ได้ ซึ่งตอนนี้ปัญหา น่าจะเป็น ตัวประสานนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องรอตัวประสานควอนตัมในอนาคต หรือว่า เป็นตัว damage ที่แบบว่าตีเป้าหมู่ได้ ตีเป้าเดี่ยวก็ได้ แต่ว่าเซเล่จริงๆแล้วไม่ได้แพ้เป้าหมู่มาก คุณเห็นว่ามันแรงพอที่จะแบบ ไหลไปเรื่อยๆ แต่มันแค่กินแต้มนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวประสานที่เข้ามาช่วยเรื่องแต้มมันก็จะเก่งขึ้นมากเลยนะครับ ก็คงต้องรอแหละในอนาคตเนาะ มีข่าวแว่วๆมาน่าจะเป็น 1.6 นะครับ แต่ก็คงรอดูไปก่อนว่า 1.6 เนี่ย จะมาจริงหรือเปล่า อ่ะ ทีนี้ เมื่อกี้นะครับ เล่นให้ดูแล้วเรามาดูของกันหน่อยดีกว่านะครับ Fuxuan เนี่ย ไปดูที่แนวทางการปั้นได้เลยนะครับเพราะว่าของเหมือนกันเป๊ะนะครับ ส่วนของ Lynx เนี่ยก็ทำเป็นแนวทางการปั้นมาเรียบร้อยแล้วครับ status ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้จะเหลืออีก 2 ตัวที่ยังไม่ได้เปิดครับ คือ Silverwolf กับเซเล่นะครับ เรามาดู Silverwolf ก่อนครับ Silverwolf เนี่ย จริงๆทำเอาไว้แบบลวกๆมากเลยนะครับ เราดูที่ relic ครับ relic เนี่ยใส่เป็นเซตเบรกครับ จริงๆอะถ้าเกิดว่าอยู่ในเซต ถ้าเกิดว่าอยู่ในทีม MonoQuantum เนี่ยเอาตรงนะ เล่นสาย sub DPS อะเล่นเป็น cri ไปเลยอะน่าจะเก่งกว่า นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเรื่อง damage ได้มากเนาะทีนี้พอมี damage เป้าเดี่ยว 2 ตัวมันอาจจะทำให้เซเล่ไหลไวกว่านี้ ก็จะเน้นเป็นพวกอัตรา cri แล้วก็อัตราการสร้างสถานะครับ เพราะว่าอยากจะให้ Silverwolf เนี่ยแปะธาตุแบบ ชัวร์ๆเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ทำไม่นานแล้วครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะลูกแก้วก็เป็นควอนตัมครับ สร้อยก็เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับ ก็ใส่เป็นเซต อิงเลตนะครับฟาร์มอันนี้ฟาร์มไม่นานแล้วนะ บอกตรงฟาร์มไว้ตั้งแต่ตอนที่โลก7ยังไม่มานะครับผมถ้าเกิดว่าเอาจริงแล้วคุณเปลี่ยนเป็นระดับโลก7บวก critical damage ดีกว่านะสำหรับทีมนี้นะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่ง นะครับคุณเห็นได้ว่า critical rate เนี่ยแค่ 42%บวกกับที่ฟูสวน buff ให้แล้วก็แค่ 54 นะครับผม critical damage แค่ 81 เปอร์ครับ อัตราการสร้างสถานะนี่ล้นมากๆครับ 112%นะล้นเวอร์ นะครับผม เซเล่เนี่ยใส่เป็น light cone ของหยานชิงนะไม่มีประจำตัวนะ เพราะว่าตอนนั้นคือ เพิ่งมาเล่นเราไม่ได้เปิดประจำตัวไว้เปิดไว้แค่เซเล่นะครับ ประจำตัวไม่ได้เปิดถ้าเกิดว่าจะถามว่าเปลี่ยนเป็นของเซเล่ไหมน่าจะไม่นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันต่างกันไม่เยอะมากแล้วสำหรับของหยานชิงแล้วก็ของเซเล่เนาะ ทีนี้เรามาดูที่รายละเอียดครับ Critical Rate เนี่ยอยู่ที่ 50%ครับผม แล้วก็ Critical Damage อยู่ที่ 162 นะครับฟื้นฟูพลังงาน 119 Relic นะครับอาจจะบอกไว้ก่อนว่าอีดอลลอนศูนย์ทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเซเล่หรือว่าจะเป็น ซีโนวูนะครับผม Relic ครับผม ตามนี้ ที่จริงไม่ได้อยากจะให้มันแบบลงเอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะนะ แต่ว่ามันตีบวกแล้วมันไปลงเองอะนะทุกคน ก็น่าจะพอเข้าใจนะ จริงๆแล้วเอฟเฟกต์ทำลายล้างนี่ใกล้ๆกับซินวูฟเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้โห ลงเอฟเฟกต์ทำลายล้างแบบรัวๆนะครับ อ่ะ เสื้อครับก็เป็นอัตรา critical เนาะ เพราะว่าเซเล่เนี่ย trait ส่วนใหญ่แล้วให้ crit damage นะครับ ก็เลยต้องใส่เสื้อเป็นอัตรา critical แทนนะครับ แล้วก็ตี sub stat ได้เป็น crit damage ตั้ง 17%นะครับ ก็เลยใส่มานานแล้วนะสำหรับเสื้อตัวนี้ แล้วก็รองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้า Attack เนาะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ประจำตัวก็เลยถือเป็นรองเท้า Attack นะครับ แล้วก็มี critical damage 12 เปอร์ทุกคนจะเห็นว่า critical damage มันเยอะ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ทำลายล้างมาอีกแหละนะครับ ลูกแก้วก็เป็นควอนตัมครับ แล้วก็ลงเป็น damage critical เยอะมากนะครับผม สร้อยครับก็เป็นฟื้นฟูพลังงานนะ ประมาณนี้ครับ จริงๆ sub stat มันยังไม่สวยมากครับสำหรับ ตัวของเซเล่มันยังแก้ได้อีกเยอะนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ฟาร์มก่อนครับทุกคน ถ้าเกิดว่า แอดฟาร์มลงเซเล่อย่างเดียวเนี่ย ตัวอื่นมันจะไม่ได้ทำเอานะครับ แล้วก็ Test ที่ทุกคนเห็นนะครับของเซเล่จะเป็นเลเวล9นะครับผมของ Silverwolf ก็จะเป็นเลเวล9ครับ ประมาณนี้เลยยังอัพไม่เสร็จเลยด้วยนะ ยังอัพไม่เสร็จเลยด้วยนี่คือ MonoQuantum ที่ยังแบบ ยังทำต่อได้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาขายทีม MonoQuantum แหละก็คือแบบมันเป็นทีมที่ดูมีอนาคตมากๆนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ไม่ได้เป็นแค่มีมด้วย นะผมก็วันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นกำลังใจมากเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail ครับไปเติมมาได้เลยที่ Sponsor ของเรานะ ตุ่นมากับพลอยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มีเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคน